พวกเรา U ทู ที
อยากเชิญชวนให้พี่ๆน้องๆมาฉีดวัคซีนกันเยอะๆ
โดยวัคซีนที่รัฐบาลนำเข้ามาทุกชนิด เป็นวัคซีนที่มีคุณภาพ
ได้รับรองจากกระทรวงสาธารณสุขว่าปลอดภัย
ซึ่งก็เป็นวัคซีนที่ใช้กันอย่างแพร่หลายทั่วโลก
ทุกวันนี้
มีคนฉีดไปแล้วหลายสิบล้านคน
นอกจากนั้นยังเป็นการเร่งสร้างภูมิคุ้มกันหมู่
ให้กับประเทศไทยของเรา
เข็มฉีดยาไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด
มาฉีดวัคซีนกันเยอะๆนะครับ